กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ แล้ววันนี้มาพบกับผมปิยนนท์ธรรมจรัสวงศ์กับรายการแฮนด์บอลน่ารู้ครับ โดยทักษะที่วันนี้เรายกมานะครับ คือทักษะการเลี้ยงลูกนั่นเองครับผม การเลี้ยงลูกนะครับในกีฬาแฮนด์บอลนับเป็นอีกหนึ่งทักษะนะครับที่สำคัญมากนะครับ และมีประโยชน์ต่อทีมมาก นอกจากเราจะต้องเคลื่อนที่พลิ้วไหว เราจะต้องคล่องนะครับในการเลี้ยงลูกแล้วนะครับ เรายังต้องมีท่าและทักษะอีกมากมายนะครับ เพื่อให้การเลี้ยงลูกของเราสมบูรณ์แบบนั่นเองครับ โดยการเลี้ยงลูกนะครับ ผมจะอธิบายง่ายๆนะครับ มันคือการที่คุณนำลูกนะครับจากอีกที่หนึ่งนะครับ ไปอีกที่หนึ่งนะครับ ด้วยความเร็วที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับการ control ของคุณนั่นเองครับ การเลี้ยงลูกนะครับ ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณนะครับ เคลื่อนที่จากอีกสนามหนึ่งไปอีกสนามฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อทำประตูนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ แต่มันยังทำให้คุณนะครับ สามารถหลบหลีกศัตรูได้เองนะครับ โดยท่าที่ cross นะครับ ซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ คุณก็จะหลบหลีกศัตรูได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็นับเป็นอีกทักษะหนึ่งที่สำคัญนะครับ งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะทำกันยังไง และเราจะฝึกฝนหรือมีท่าอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ มาต่อกันที่เบสิกของการเลี้ยงลูกนะครับ การเลี้ยงลูกนะครับ จะเกิดขึ้นระหว่างมือคุณบอลและพื้นสนามนะครับผม คือการที่คุณผลักบอลลงไปนั่นเองครับ และจำไว้เสมอเมื่อไหร่ที่คุณหยุดนะครับ คุณจะต้องส่งหรือไม่ทำประตูเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเลี้ยงต่อได้นะครับ จะผิดกฎกติกานะครับผม มาดูนะครับ การเลี้ยงบอลง่ายๆนะครับ คือการที่คุณจับบอลด้วยมือเดียวนะครับ เดาะมันลงไปกับพื้นนะผลักมันลงไปด้วยข้อมือคุณสะบัดมันลงไป และเด้งกลับขึ้นมา ก็จะนับเป็น1ครั้งถ้วนนะครับผม จำไว้เสมอนะครับ ถ้าคุณหยุดเดาะเมื่อไหร่นะครับ คุณไม่สามารถต่อได้นะครับ คุณจะต้องส่งหรือไม่ก็ทำประตูเท่านั้นนะครับผม การเลี้ยงนะครับ คุณสามารถเลี้ยงสลับซ้ายขวาได้นะครับ ก็เป็นการฝึกเลี้ยงสลับซ้ายขวาเพื่อหลบหลีกศัตรูได้เช่นกันครับ และทุกครั้งที่คุณเลี้ยงนะครับ ให้คุณย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อ balance นะครับของร่างกายนะครับ จะคล้ายๆกับกีฬาบาสเกตบอลนั่นเองครับผม แล้วก็สามารถก้มตัวลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อควบคุมบอลนะครับ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ก็จะคล้ายๆกับกีฬาบาสเกตบอลนะครับ ก็ถ้าใครเป็นบาสเกตบอลอยู่แล้ว ผมคิดว่าการเลี้ยงบอลของแฮนด์บอลก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็ฝึกคล้ายๆกัน เพียงแต่ลูกจะเล็กกว่าหน่อยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการเลี้ยงลูกนะครับ ระหว่างที่คุณเคลื่อนที่นั่นเองครับ ก็จะยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นกีฬามาก่อนนะครับ หรือไม่เคยเล่นกีฬาแฮนด์บอลมาก่อนนั่นเอง ขอให้เลี้ยงนะครับ ไปทิศทางเดียวกับขาที่คุณเดินนะครับ ถ้าคุณเดินมาข้างหน้าก็ให้ผลักบอลไปด้านหน้านะครับ เล็กน้อยนะครับ คุณสามารถฝึกนะครับ ทั้งการเลี้ยงอยู่กับที่ การเลี้ยงเคลื่อนที่นั่นเองครับ ยิ่งคุณฝึกฝนมากนะครับ ก็ยิ่งทำให้คุณคล่องได้เร็วนะครับ ก็ไปฝึกฝนกันนะครับสำหรับ 2 ทักษะเบสิกแรก มากันที่ท่าต่อมานะครับ คือท่า around the body นะครับ แปลตรงตัวนะครับ around the body รอบตัวนั่นเองครับ ก็จะเป็นการเลี้ยงลูกนะครับ ผ่านด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็จะคล้ายๆกับท่าของบาสเกตบอลอีกแล้วนะครับผม ท่าต่อมานะครับ มากันที่ท่า in between the legs นะครับ แปลตรงตัวครับ แปลว่าลอดใต้หว่างขานั่นเองครับ ก็จะเป็นการเลี้ยงลูกนะครับ ด้วยมือเดียวนะครับ ลอดหว่างขาคุณนั่นเองครับผม คุณสามารถฝึกซ้อมนะครับ สลับมือกันได้ครับผม ท่าต่อมานะครับ ท่า figure eight นะครับ ท่า figure eight นะครับ จะคล้ายคลึงกับท่าที่แล้วนะครับ in between the leg นะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็นการเลี้ยงนะครับ ลอดใต้หว่างขา จากมือหนึ่งไปอีกมือหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นท่าที่ผมคิดว่าท่าที่ใช้บ่อยนะครับ มาที่การฝึกฝนนะครับ การฝึกฝนการเลี้ยงลูกนะครับ เราสามารถเลี้ยงสลับคอซ้ายขวานะครับ หรือว่าเราจะเลี้ยงอยู่กับที่ก็ได้นะครับ โดยมือข้างเดียวจำไว้เสมอนะครับ ให้คุณย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับ รวมถึงหน้าอกนะครับที่กดลงเล็กน้อยเพื่อ balance ของร่างกาย คุณสามารถเลี้ยงอยู่กับที่หรือคุณจะเลี้ยงแบบเคลื่อนที่ก็ได้นะครับ โดยให้คุณนับ 1 2 3 แล้วจับนะครับ เลี้ยง 1 2 3 และจับนะครับ แล้วก็ขยับขาคุณนะครับ เพื่อหาพื้นที่ช่องว่างในการส่งบอลนะครับ ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ 1 2 3 แล้วก็จับนะครับ ก็จะทำให้คุณคล่องมากขึ้นนะครับ ในการเลี้ยงลูกนะครับ นี่นะครับ หาพื้นที่ในการส่งนะครับ ประมาณนี้ครับผม ต่อมานะครับ ที่เราเรียกว่าการ pivot นะครับ pivot นะครับ จะเป็นการที่คุณนะครับ ขาอีกข้างนึงนะครับ จะอยู่ยึดติดกับพื้นนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งครับ จะเคลื่อนที่ไปมาเพื่อหาช่องว่างนะครับ เพื่อที่จะส่งให้เพื่อนนั่นเองครับผม ต่อมานะครับ จะเป็นท่า figure eight นะครับ ที่เราได้ดูไปแล้วนะครับ แต่นี้เป็นการฝึกฝนนะครับ basic นะครับ ให้คุณทำอย่างนี้ก่อนนะครับ โดยการยังไม่ต้องเดาะนะครับ เอาบอลลอดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อความพลิ้วไหวของแขนนะครับ จนคุณชินนะครับ เมื่อคุณชินนะครับทำคล่องทำเป็นประจำแล้วนะครับ ก็เริ่มเดาะได้เลยนะครับผม ทำวนอย่างนี้นะครับสองข้างนะครับ จะได้คล่องนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองแขนนะครับ ต่อมาท่า one leg circle นะครับ ท่า one leg circle นะครับ ตรงตัวนะครับ ก็คือ one leg นะครับ แล้วก็ทำเป็นหมุนเป็นวงกลมนะครับ เพื่อหลบหลีกหลอกศัตรู ต่อมาท่า scissor นะครับ ท่ากรรไกรนะครับ ก็จะสับขาขึ้นลงเหมือนกรรไกรนะครับ ต่อมานะครับ ผมขอจบไปด้วยไฮไลท์สวยๆที่ผมนำมานะครับ ของการเลี้ยงลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงลูกด้วยความเร็วสูงนะครับ เพื่อขึ้นไป fast break นะครับ หรือว่าจะเป็นการเลี้ยงลูกเพื่อดึงจังหวะให้คู่ต่อสู้นะครับ หลอกคู่ต่อสู้ให้ตายใจนะครับ แต่กระโดดเข้าไปยิงนะครับ ไปดูกันเลยครับผม
Put your pinky rings up to the moon.
Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so player. Look out. To the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, so player. Look out. Pop, pop, it's showtime. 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 Guess who's back again? Oh, they don't know. Gone time. Oh, they don't know. Gone time. I bet they know as soon as we walk in. Showed up. I'm wearing.